ค่ะดิฉันพริ้งผลถาวรค่ะ อยู่อำเภอมนังสตาจังหวัดยะลาค่ะ นิคมกือลองค่ะ ดิฉันเป็นชาวสวนทุเรียนนะคะ มีทุเรียนต้นใหญ่ 60 ต้นนะคะ อายุ 40 กว่าปีแล้วค่ะ โรคเชื้อรา แล้วก็โรคทับไฟล่า ใบเหลืองใบร่วงนะคะ ดิฉันกลุ้มใจไม่รู้จะทำยังไง โคนต้นก็ดำค่ะ แล้วก็ กลุ้มใจมากค่ะ ดินแข็ง ทุเรียนไม่แตกยอดค่ะ เจอพี่เขาแนะนำอะค่ะ บอกว่าให้ลองใช้ ตัวนี้คือ 4Soil ฉันก็บอก 4Soil โอเค อะไรก็ได้ขอให้ช่วยต้นทุเรียนของฉันให้แตกยอด แต่ทีนี้พี่เขาบอกว่าให้เอา 4Soil 1ช้อนกินข้าวค่ะ ไปผสมน้ำ20 ลิตรนะคะ แล้วก็เอาไปราดโคนต้นทุกต้นค่ะ ต้นใหญ่ดิฉันราด2ลิตร ต้นเล็กราดต้นละลิตรนะคะ แล้วก็ราดไปประมาณ 3-4 วันดิฉันก็มาดู โอ้โห ดิฉันดีใจมากเลยใจชื่นขึ้นมาค่ะ เพราะว่าเห็นใบที่ยังไม่ร่วงอะค่ะ มันเด้งขึ้นค่ะ มันเด้งขึ้น ดีใจมากกลับไปบ้าน ก็มาดูอีกประมาณ10 กว่าวันนะคะ โอ้ทีนี้นะคะแตกยอดขึ้นมาเต็มต้นเลยค่ะ แตกยอด เล็กๆขึ้นมาเต็มต้นทุกต้นเลยค่ะ ไม่ว่าต้นเล็กหรือ ต้นใหญ่ โอ้โหเต็มต้นดิฉันดีใจใจชื่นกลับไปประมาณอีกประมาณสัก20 วันนะคะกลับมาโอ้โหใบดาบขึ้นเต็มต้นเลยค่ะ เป็นใบดาบ แล้วก็ผ่านมาอีกเดือนครึ่งโอ้โหใบดาบบานทีนี้มันบานเป็นใบใหญ่อะค่ะดิฉันก็งงมากค่ะที่สวนนะส่วนมากเป็นใบเล็กอะค่ะ แต่ทีนี้ทุเรียนแก่ส่วนมากเป็นใบเล็ก แต่ทีนี้มันใบใหญ่เหมือนทุเรียนสาวค่ะโอ้โหดีใจมากเลย เขียวเข้มไปหมดเลยใบเต็มต้นทุกต้นจนชาวบ้านเห็นชาวบ้านบอกอุ้ยทำไมใบเยอะมากทำไมใบเขียวเข้ม ดิฉันก็บอกว่าโอ้ยใช้ 4Soil ค่ะใช้ 4Soil ที่พี่เขาแนะนำมาดิฉันขอบคุณค่ะขอบคุณ 4Soil มากๆเลย